มันเนตใส่ผมนะ
ใส่ยาให้แกเลยนอกสองนอกสองหรือนอกหนึ่งวะ
สวยพี่ ผม
นอกหนึ่ง
หมดหมดหมด
นอกหนึ่ง หมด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 ตัว
Watch out!
นี่ตัวหนึง
หลังหินน็อกหลังหินน็อก
อยู่ขวาเนี่ยอยู่ขวาเนี่ยตัวหนึง
Watch out!
ตรงต้นไม้น็อกอีกตัวนึง
พี่ได้ช่วยพี่ได้
หลังหินน็อกหลังหินน็อก โอ้ระยะนี้ยิงยากพี่
ทางนั้นทางนั้น
Watch out!
ข้างหน้าผมตัวนึงนะ
Watch out!
มัน AW โอ้โห
เอากินนอกอีก
แม่งโดนบนเข่าอีก เดี๋ยวผมหลบเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมหลบหินนี้แหละ แบบ โอ้
ไอ้